เธอเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้น
ในดวง
คุณสายมุก
ตามฉันมาทำไมเนี่ย วันนี้ฉันสวยเหรอ
คือ ผม เอาบัตร ATM มาคืนนะครับ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> นี่เป็นไรเนี่ย
คือแถวนี้ พอจะมีปั๊มน้ำมันบ้างไหมครับ
ปั๊มน้ำมันเหรอ โหนู่นเลยอ่ะปากซอยสุดนู่นเลยอ่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ รถนายน้ำมันหมดเหรอ รุ่นนี้มันกินน้ำมันด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าครับ ครับ โอ้อยู่นู่นเลยนะงั้นไม่เป็นไรดีกว่าครับผมไปก่อนนะ โอ้
ปวดฉี่ละสิ
อ๋อครับคือวันนี้ กินน้ำเยอะไปหน่อย
เออ ถ้างั้นไปเข้าห้องน้ำในบ้านฉันก็ได้
อุ้ยมันจะดีเหรอครับ
แหม ทำอย่างกับไม่เคยเข้าไปอย่างนั้นแหละ หรือจะฉี่อยู่ข้างล้อรถนายก็ได้นะ
อุ้ย ผมคนนะครับไม่ใช่หมา แต่ ถ้าจะให้เข้าไปในบ้านคุณเนี่ยผมว่า อย่าดีกว่า
อืม งั้นก็ตามใจ
เดี๋ยวก่อนครับ หมายถึงว่า อย่าช้าดีกว่าครับกำลังจะราดอยู่แล้ว
ไปฉันพาเข้าไป
โอ้ครับ
เปิดประตูเลย อ่ะ
นำไปเลยครับ
มาทางนี้ เอ้าปวดก็รีบๆสิ เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย นี่ค่าอะไรเนี่ย
โอ้ โทษทีครับคือเคยชินนะครับ โอ้ย
พี่พงษ์ เดี๋ยว
อะไรอะคะเอามาเลยเอามาเลย พี่พงษ์จะไปทิ้ง
ไม่ต้องทิ้งไม่ได้
อุ้ยต้องทิ้งสิคะไม่งั้นก็วางไว้เรี่ยราดเหมือนเดิมเอามานี่เอามานี่เอามานี่
เอา เดี๋ยวใส่มุกเก็บอย่างดีเลยนะมาเอามานี่
ไม่ต้องเลยค่ะเห็นพูดอย่างนี้ทุกทีเลยสุดท้ายพี่ก็ต้องตามเก็บทิ้งตรงนั้นทิ้งตรงนี้มั่วไปหมดเลยอะ
มุกจะเอาไปใส่ดอกไม้อะ
ไม่ต้องเลยพูดอย่างนี้ทุกทีไม่เอาไม่เอาเอามา
ปล่อยนะพี่พงษ์
เดี๋ยวพี่จะไปทิ้งนะคะนะคะมาคนดีนะคนดีนะคะมามามาเร็วเร็วเร็ว
อย่า พี่พงษ์ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
คุณ
มาเร็ว
นี่มัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ไงคะเมื่อกี้นะบอกว่าจะเอาไปใส่ดอกไม้คุณมุกขาแจกันบ้านเรามีเป็นร้อยเป็นพันนะคะที่คุณนายซื้อมาแพงๆทั้งนั้นเป็นคริสตัลเป็นเซรามิกเป็นของ antique ของโบราณแจกันจีนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทำไมจะต้องมาเอาแก้วอะไรนี่พลาสติกอะไรพวกเนี้ยฮะไม่สวย อ้าว
ขำอะไรอ่ะ
อ้าว
เปล่าครับ
คือฉันรักโลกไงฉันจะเอาเนี่ยไปรีไซเคิล
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวค่ะ เข้ามาได้ไง เข้ามาได้ไงคะฮะ
อ๋อคือเขามาขอเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าเสร็จแล้วก็กลับสิไปเลยไปเร็วไป เสร็จแล้วพี่พงษ์ไม่ต้องมองหรอกไปสิไปสิ
น้อยแน่น้อยแน่น้อยแน่ ฮะเข้าห้องน้ำบ้านเศรษฐีไฮโซเหรอน้อย เดี๋ยวคุณนายกลับมาแล้วก็ <laughs> ฉันจะฟ้อง
อืม วันหลังมาขอฉี่ที่นี่ไหมครับ
วันหลังมาฉี่ที่นี่ก็ได้นะ
ด้วยความยินดีครับ เออ คุณสายมุกครับ คือน้ำในขวดเนี้ยอย่าปล่อยให้หมดนะครับ
ไม่หมดหรอกสัญญา
ขอบคุณครับ ถ้างั้น ไปนะครับ ไอ้ดวง ชีวิตแกก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่หว่า ไม่เห็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร คิดซะว่า มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ทุกคน ช่วยเลี้ยงแกมาจนถึงทุกวันนี้ดีกว่า อ้าว เฮ้ย ลืมเก็บไข่วะ ฮู้ลืมได้ไงวะเนี่ย โอ้ยโถ่ไม่ไหวนะเนี่ยลืมได้ไงวะโอ้ยเกือบไปแล้ว ไม่งั้นนี่โดนด่าแน่ๆพวกนี้ เอ้ย เสือกจริงอะไรของแกวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ผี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 
ฮะ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนครับ ผมคนครับ ผมคนไม่ใช่ผีฮะดูดีๆครับ เฮ้ย นี่น้าสองคน จำผมได้ไหมครับผมไงฮะที่เป็นคนที่เลี้ยงข้าวน้า
อ๋อ
ผมเองครับ
นี่ พ่อหนุ่มเมื่อตอนกลางวันไงพี่
ใช่ครับ
โอ้
ทำฉันตกใจหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ขอโทษทีครับคือผมไม่รู้นะครับว่าน้ามานอนอยู่ตรงนี้เอาแล้วนี่มานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
คือเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
คืองี้ คือเราสองคนน่ะ มาจากต่างจังหวัด แล้วก็ไม่เคยมากรุงเทพเลยญาติพี่น้องก็ไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยว่าจะมานอนที่นี่สักคืนแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปอ่ะ
จ้าจ้าจ้าใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นเหรอครับ เอ๊ะ ผมนี่แย่จริงทำไมปากหนักเงี้ย ถ้าถามตั้งแต่แรกเนี่ยจะได้ชวนมานอนที่นี่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
อ้าว นายนอนที่นี่เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่ครับ บ้านผมเนี่ยอยู่ข้างในโน้นนะฮะนอนตรงโน้นนะครับ
อ๋อ นี่ที่แท้ก็พวกเร่ร่อนเหมือนกัน
พี่
ก็ไม่เชิงนะครับ คือ ที่เนี่ยเหมือนบ้านผม ผมเกิดในตลาดนี้ แล้วโตที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> จะว่าเร่ร่อนก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเร่ร่อนไปไหน
ก็จริงนะ
ถ้างั้น น้าสองคนนอนต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะครับ
โอ้ดูสิ
นี่
ฮะ
ฉันยืนหัวโดอยู่เนี่ย แกยังมองตาไม่กระพริบเลยนะ
นี่พี่จะบ้าหรือไงฮะ ฉันแค่รู้สึกว่า ฉันถูกชะตาพ่อหนุ่มคนนี้ยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่
พูดมาได้ว่าถูกชะตา ไอ้นั่นน่ะมันรุ่นลูกแกแล้วเจียมตัวซะมั่ง โธ่
รุ่นลูกเหรอ
พี่ดวงใส่ฉันแน่วันเนี้ย ลุงนี้หน้าเปฟามาก่อน พี่ดวงพี่
อย่าคิด อย่านึก แล้วก็อย่าทำด้วย
นี่ แกกำลังทาอะไรอ่ะ แกมาที่นี่ทำไมฮะ
<laughs> แกไม่น่ามาถามฉันเลยว่าฉันมาทำไมแล้วแกล่ะมาทำไม
อีน้ำแมลงชีบะขาวอีสกปรกอีตุ๊ดอีหัวโล้นอีนมข้างเดียวโถเอ้ยสงสัยนะจะโบยบินมาหากินจากถิ่นไกลแน่เลยถึงได้กลายตัวมาเป็นพยาธิปากขออีอ้วน
<laughs> นี่ก่อนที่หล่อนจะว่าใครอ่ะดูหนังหน้าตัวเองซะก่อนนะ <laughs> มาก็ไม่มาทั้งตัวดันลอยมาแต่หัวกันไส้ <laughs> อีกระสืออีปอบ
โถเอ้ยอีสกปรก อีขยะ
อีวิสักวิเสือวิเลยข้างหลังวิผีวิหาวิสั้นวิยาววิเขียววิแดงวิดำตำโคนกระโจนสุดตัวอีเหล็กไหลไฟเบอร์อีห่อเหินอากาศไทย
แหม
อีรถบัสรถเมล์รถเข็นรถสายจักรยานมอเตอร์ไซค์คิมสุคุมาต้าลิตันนัตตันคอนแทคเทเลอร์นัสสันนิกซิกาวาซากิอีซูซูอีมาด้ากับบัง
โถเอ้ย
อีเหลืองยางสั้นสัมปั้นเรือพายก่อท้ายวางกลางลีแปะลีโปงเรือโคงเรือโล่เรือโล่เรือจมเรือผุเรือพังอีเรือแปะหัว
อีด้วงไม้ไผ่อีสกปรกอีตุ๊ดอีหัวโล้นอีสังขยา
ไอ้เด้ มึงด่ากูขนาดเนี้ยกูว่ามึงมาตบกับกูตรงนี้เลยดีไหม
แหม นี่มึงนึกว่ากูไม่สู้มึงเหรอ
มึงสู้ใช่ไหมมานี่เลยมานี่เลยเต้ มาเลยมึง
เฮ้ย ใจเย็นอย่าทำร้ายคนท้อง
อย่าห้ามฉันอย่าห้ามฉัน
อย่าทำร้ายคนพิการเลย
โอ้ย พี่ดวง พี่ดวงช่วยคนด้วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้อีดักอ้ามมันสิมันมาตบฉันนี่ถ้าฉันมาไม่ทันนะมันย่องเข้ามามันจะปั้มเอาพี่เป็นผัว
จริงเหรอ
นี่มาแหละมาปล้ำพี่ดวงถ้าอ้ำไม่มานะมันอ้ำพี่ดวงไปแล้วอะ
ทำไมฉันต้องปั้มพี่ดวงด้วยในเมื่อพี่ดวงเป็นแฟนฉันฉัน รักพี่ดวงฉันรักพี่ดวงพี่ดวงพี่ดวงไปยังลูกนะ
โอ๊ยเดี๋ยวพอแล้วพอ โอ้ย เฮ้ย ไหนวะ อย่า อย่าเข้ามานะไอ้ หายยัง ยังไม่หายเหรอ ไปดีกว่าน่ากลัวจริง
ตายแล้ว น้ำ
เพราะแกคนเดียวเลย
นี่อามช่วยฉันด้วย
ทำไม
ฉันโดนน้ำไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ทุกวันพระ15 ค่ำ ถ้าพระจันทร์เต็มดวง ถ้าร่างกายของฉันโดนน้ำ ฉันจะกลายร่างเป็นหมาป่า
มึงบ้าเหรอ
กินข้าวยัง
คุณนายถามผมเลยครับ
ก็ถามในดวงอะสิ ถ้ายังไม่ได้กินเนี่ยเหมาะเลยฉันจะมารับไปกิน หนูมั่ง หนูมันคงกัดสายก็มีช็อตบ้างเป็นธรรมดา
แค่ได้รักแค่ได้รอแค่พอให้เอาไปฝันต่อยอดวันต่อไป